สวัสดีครับ พบกับช่อง CEEMEAGAME นะครับ กับพี่ชิ วันนี้อยู่กับนักกีฬาสาววอลเลย์บอลทีมชาติไทย แนนทัดดาวนึกแจ้ง นั่นเองครับ เกือบจะไม่ได้ใช้ชื่อทัดดาวนะครับ เพราะตอนแรกเธอนั้นชื่อคณิษฐานึกแจ้ง เหตุเกิดตอนไปแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่ภูเก็ต ไม่พบชื่อคณิษฐา พบแต่ชื่อทัดดาว น่าจะเกิดจากการสลับชื่อ หลังจากที่พยายามยืนยันเอกสารและบัตรประชาชนก็ยังไม่สามารถลงเล่นได้ ด้วยความอยากเล่น น้องแนนจึงยอมใช้ชื่อทัดดาวเพื่อลงเล่นครับ หลังจากนั้นก็กลับบ้านไปเปลี่ยนชื่อเป็นทัดดาว ฟอร์มของน้องแนนก็ดีวันดีคืนจนได้ไปติดทีมชาติไทย และคว้าแชมป์ร่วมกับทีมชาติไทยอย่างมากมาย ปัจจุบันตัวตบบอลเร็ว เจ้าของส่วนสูง 185 เซนติเมตร ไปผจญภัยอยู่ในลีกแดนปลาดิบที่ประเทศญี่ปุ่นครับ กับทีม JT Marvelous วันนี้ก็เลยเอาไฮไลท์สวยๆ ระหว่าง JT Marvelous พบกับพิซามิสึสปริง แมตช์เปิดหัวเลก 2 วอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่น มาให้รับชมกันครับ ไปรับชมกันเลย จบแล้วครับกับฟอร์มสวยๆของน้องแนน หายคิดถึงกันไหม ฝากเป็นกำลังใจเช่นเคยครับ ให้น้องพัฒนาฝีมือและกลับมารับใช้ชาติเช่นเดียวกับบุ๋มบิ๋ม ฟอร์มดุๆแบบนี้ก็ขอให้ฮอตกันยาวๆถึงปารีส 2024 เลยครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่พี่ตั้งใจทำ ลาไปก่อน สวัสดีครับ